สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Five Nights TD แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเปิดตู้แล้วก็เปิดกล่องกันนะครับ มีอยู่สองช่วงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ผมเลยรวบรวมมาเป็นสัปดาห์ละคลิปแทนนะครับ ก็เลยจะมีสองช่วงนะครับ ก็คือเปิดตู้กับเปิดกล่องนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดตู้กันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวก็ตามนี้นะครับ ตัวเป็นละครของเทพเจ้านะครับ อันนี้ก็ ก็ถ้าไม่ได้ Apex ก็ไม่ดีนะครับ แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับ ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ การเปิดตู้ของเรานะครับ เรามีงบแค่นี้ เราก็จะเปิดแค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็ขอใช้ boost ไปซะหน่อยละกัน เผื่อมันอาจจะเพิ่มโชคให้เราได้สักนิดนึงก็ยังดี ไปฮะ เดี๋ยวเราจะกดทีละห้าสิบกันไปเลยนะครับ เราจะเปิดหมดเลยเนาะ อันนี้ โอเคไปฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการเปิดตู้นะครับ แน่นอนว่าตัว Apex ก็ไม่ได้ Nightmare ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค เป็นการเปิดตู้ที่ทรมานมาก แล้วก็เค็มมากๆเช่นกันนะครับ แต่ตัว Secret ได้อยู่นะ นี่ โอเค ล็อกไว้นะครับ เก็บไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครับ ตัดมาไวเหมือนโกหก ตอนนี้นะครับ เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ แน่นอนว่าเรามีกล่อง เราเก็บกล่องมาแล้วนะครับ ผมได้ทำการเลื่อนขั้นไปเรียบร้อยนะครับ ขอเรียกมันว่าขั้นนะครับ ก็เป็น part event นั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรามีอยู่ร้อยกว่ากล่องนะครับ ก็เราจะมาเปิดให้หมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กล่องนี้นะครับ เราจะเปิดแบบกดสูงสุดสูงสุดไปเลยนะ แบบกด max อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ตัวในกล่องจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็ rate ออกมันจะดีกว่านะครับ ดีกว่าตู้เยอะเลยนะครับ นี่ตัว Nightmare มีโอกาสออกง่ายกว่าเยอะเลย อันนี้ โอเค boost โชคยังมีอยู่เลยนะครับ จากการกดครั้งที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด เปิดขัดดวงแป๊บนึง สักสามกล่องนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้เลขสวยๆครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเลขสวยมากครับ จังหวะนี้ เราก็จะมาเปิดแม็กกันเลย มันติแรก โอ้โห เข็มปี เข็มปิดปี โอเค มันติที่สองฮะ อุ้ย ในเมย์ออกแล้ว โอเค ในตู้ไม่เคยออก ออกในกล่องนี้ โอเค ได้อยู่ฮะ อ่ะ อุ้ย ในเมย์ออกอีกแล้ว โอ้โห ออกเยอะจัง พอเป็น พอเป็นกล่องเนี่ยออกเยอะเชียว โอเคครับ โอเค อันนี้คือเห็นเรทแล้วนะว่ากล่องมันมีโอกาสได้เยอะกว่าจริงๆนะอันนี้ อุ้ย เนี่ย ออกอีกแล้วเนี่ย โอ้ ออกมาสามตัวแล้วอ่ะ เฮ้ย ว่าโอเค โอเคกว่าตู้เยอะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เอ่อ เราขอเปิดกล่อง ในส่วนของกล่องพีเคเล่นกันหน่อยนะครับ ก็สักแปดกล่องนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอเปกออก แต่ไม่ใช่ซันนะ เป็น เป็นเค เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ขอเปิดสักที โอเค ได้อยู่นะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เพราะว่าตัวเอเปกส่วนใหญ่ผมว่ามันใช้กล่องทองในการอัพนะ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของ โอแมนเคตัวที่สอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเปิดกล่องกันดีกว่านะครับ เปิดกล่องเดิมนะ แต่ว่าคนละช่วงแค่นั้นเอง โอเค ไปกันฮะ โอเคครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันก็ตอนนี้ครับ ก็มีอีกร้อยกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันอีกนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ร้อยกล่องไปฮะ ว่าจะได้อะไร หวังว่ารอบนี้คงจะเป็นเอเปกที่ไม่ใช่เคนะครับ คงจะเป็นเอเปกซันนะครับ โอ้โห เค็มเกิน พูดอะไรไม่ออกเลยฮะ อืม เค็มมาก รอบนี้เค็มกว่ารอบก่อนๆอีก โอ้ ออกมาตัวเดียว โอ้ โอ้ ออกมาตัวเดียวเอง รอบนี้ โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของทางเราด้วยนะครับ